มีรถหลายยี่ห้อที่มักหยิบยกเอาชัยชนะจากการแข่งขันมาเป็นจุดขาย และ WRC ก็เป็นรายการที่สร้างชื่อให้รถหลายรุ่นจริงๆครับ ถึงอย่างนั้นหลายแบรนด์ก็ลักไก่ไม่เลิกกินบุญเก่าสักทีชัยชนะที่เคยได้มามันก็เป็นประวัติศาสตร์เมื่อนานปี ในวันนี้เราเลยขอเอาข้อมูลมากางเอาสถิติมาถกให้เห็นกันชัดๆเลยว่าทุกวันนี้ใครคือผู้ถือครองชัยชนะสูงสุดในรายการแข่ง WRC แล้วเหล่ายี่ห้อที่ชอบคุยโวโอ้อวดกันเนี่ยเขาเก่งจริงอย่างที่พูดหรือเปล่า <laughs> ในการแข่ง WRC 1 ซีซั่นจะประกอบด้วยอีเวนต์ประมาณ 12 อีเวนต์แต่ละอีเวนต์จะจัดในประเทศต่างๆเพื่อให้ได้ภูมิประเทศและสภาพอากาศที่หลากหลาย ซึ่ง1อีเวนต์จะถูกแบ่งเป็น stage หมายถึงเส้นทางการวิ่งครับโดยจะมีราวๆ 15-25 stage แล้วแต่ผู้จัดและทั้งหมดจะแข่งกันแบบจับเวลารถที่ทำเวลาได้เร็วที่สุดจะได้ 25 คะแนนและลดหลั่นกันไปตามลำดับตามนี้ครับ ซึ่งจะใช้เวลาแข่งกันช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์และ stage สุดท้าย Power Stage หมายถึงสนามพิเศษให้คะแนนสำหรับ 5 คันที่เร็วที่สุดคิดคะแนนตามลำดับคือ 5 4 3 2 1 ปูม นี่คือวิธีการนับคะแนนของฝั่งคนขับนะครับ ทีนี้คะแนนฝั่งผู้ผลิตจะนับจากนักขับ 2 คนที่เร็วที่สุดของทีมรวมกันครับยกตัวอย่างเช่นในอีเวนต์สวีเดนแรลลี่นักขับของโตโยต้าทำเวลาได้ดีที่สุดนับเป็นอันดับ 1 จะเท่ากับ 25 แต้มและเร็วถัดมาคือที่ 3 ซึ่งเท่ากับ 15 แต้ม แถมยังเร็วเป็นที่ 2 ใน Power Stage คิดเป็น 4 แต้มนั่นเท่ากับว่าในแรลลี่สวีเดนโตโยต้าทำได้ไป 44 แต้มนั่นเองครับ กติกาอนุญาตให้แต่ละอีเวนต์ผู้ผลิตสามารถส่งชื่อนักขับได้ 3 คนครับและจนจบฤดูกาลผู้ผลิตเจ้าไหนเก็บแต้มได้สูงสุดก็จะนับว่าเป็นผู้ชนะ ตรงนี้ยังหมายความว่าจะส่งเวลาของนักขับคนไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นนักขับคนเดียวแข่งมันทุกอีเวนต์ บางอีเวนต์อาจจะมีการจ้างนักขับที่ถนัดเส้นทางแบบนี้เป็นพิเศษมาวิ่งเก็บแต้มให้ก็ได้ครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับการวางแผนของทีมครับ นี่คือวิธีการให้คะแนนในปัจจุบัน ส่วนในอดีตอาจจะมีรายละเอียดต่างกันนิดหน่อยครับแต่โดยหลักการแล้วรถที่ทำเวลาได้ดีที่สุดก็จะได้คะแนนสูงสุด และทีมที่มีรถเร็วมากที่สุดจะได้คะแนนผู้ผลิตสะสมไปในแต่ละ stage ครับ คะแนนในแต่ละอีเวนต์ยังสามารถใช้กับรายการอื่นได้ด้วย เช่น ERC หรือ Rally Europe และการแข่งมีรุ่นรองจากรุ่นหลักเสมอ รวมทั้งมีทีมส่วนบุคคลที่สามารถเข้าร่วมแข่งขันได้ครับ ในหนึ่ง stage จึงมีรถแข่งขันกันหลากหลายคลาส นับตั้งแต่มีการแข่งขันมา บริษัทรถยนต์เป็นแชมป์อยู่ด้วยกัน 13 ยี่ห้อเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ยี่ห้อไหนชนะปีอะไร และใครคือ King of Rally ตัวจริง 1 สมัย อัลพีนเป็นรถที่เกิดขึ้นจากความหลงใหลในรถแรลลี่ของชายชาวฝรั่งเศสนามว่าชองเรเดล เขาตระเวนแข่งขันด้วยรถของเรโนอยู่หลายปีครับ และได้ปรับแต่งมันไปไกล จนถึงขั้นที่สร้าง body ของรถขึ้นใหม่ ในที่สุดผลงานก็เข้าตาเรโน และได้รับการสนับสนุนเรื่องทุน A110 เป็นเหมือนบทสรุปที่สมบูรณ์แบบของเรื่องราวครั้งนี้ครับ มันคว้าชัยชนะในฝั่งผู้ผลิตมาได้ในปี 1973 และคะแนนสูงสุด 147 แต้ม ทิ้งห่างอันดับ 2 อย่างเฟียตไปถึง 63 แต้มเลยครับ เป็นรถอีกหนึ่งคันที่สร้างปรากฏการณ์ในการแข่งแรลลี่ยุคคลาสสิก มันจึงถูกพูดถึงอยู่เสมอ และในปัจจุบันเรโนก็ได้ปลุกชีพแบรนด์นี้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ทาบัตความร่วมมือไม่กี่ครั้งในประวัติศาสตร์โลกที่อังกฤษกับฝรั่งเศสจับมือกัน ซึ่งถูกไครสเลอร์ฮุบไปในที่สุดครับ และไม่น่าเชื่อว่าพวกเขาจะเคยเป็นแชมป์ WRC ด้วย โดยรถที่เก็บแต้มคว้าชัยชนะฝั่งผู้ผลิตมาได้คือ Sunbeam Lotus มันคือคำสั่งตรงจากไครสเลอร์ที่ว่าจ้างให้ Lotus เพิ่มความสนุกให้รถคันนี้ และผลงานก็คือคะแนนสะสม 117 แต้ม ในการแข่งแรลลี่โลกปี 1981 ปีนี้นับว่าเป็นปีสุดท้ายก่อนความชิบหายจะบังเกิดครับ เพราะเป็นปีแรกที่ Audi ส่งควอโตรเข้าแข่งขัน ดีที่เขาไม่ได้ลงทุกอีเวนต์นะครับ ไม่งั้นซันบีมคงโดนบังแสงไม่มีวันได้แจ้งเกิด ผู้ผลิตที่คว้าชัยชนะได้หนึ่งสมัยลำดับสุดท้ายไม่ใช่ใครที่ไหนครับ พวกเขาคือขวัญใจของใครหลาย ๆ คน มิตซูบิชินั่นเอง เฮ้ย ไม่น่าใช่นะ เช็คข้อมูลอีกทีดี ใช่ครับ ฟังไม่ผิดแน่นอน ทีม Rally Art ทำการลงแข่ง WRC อยู่ 19 ซีซั่น แต่คว้าชัยชนะมาได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นครับ นั่นคือปี 1998 ด้วยคะแนนสะสม 91 คะแนน เฉือนชนะที่ 2 อย่างโตโยต้าที่ทำไปได้ 85 คะแนนครับ แล้วมิตซูบิชิเอาอะไรมาโม้นักโม้หนากับชัยชนะใน WRC ล่ะเนี่ยคำตอบก็คือพวกเขาอาศัยเกาะชายผ้าแดงของอาทอมมี่มะเขือแน่น เพราะแกเล่นชนะติดต่อกันถึง 4 ปีซ้อน แบบที่ไม่มีใครเอาลง นั่นคือตั้งแต่ปี 1996 จนถึงปี 1999 เรียกว่าชนะจนเบื่อไปเลยครับ และอีกเรื่องก็คือจริงๆแล้วพวกเขาเฉียดอันดับหนึ่งฝั่งผู้ผลิตไปหลายปีมาก เช่นที่ 2 ในปี 1996 และที่ 3 ในปี 90 91 95 97 99 และปี 2001 นับว่าเป็นผู้เล่นหลักในยุคกรุ๊ป A เลยก็ว่าได้ครับ ส่วนสถานการณ์หลังเปลี่ยนมาใช้กติกา World Rally Car อย่างกับหนังคนละค่าย นอกจากที่ทอมมี่จะโบกมือลา bye bye แล้วยังไปขับให้ซูบารุ การบริหารจัดทีมยังเปลี่ยนไปเป็น MMSP ไม่ใช่ Rally Art อีกต่อไปครับ ซึ่งผลลัพธ์ก็ไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่ จากตัวละครหลักก็ค่อยๆ fade ออกเป็นตัวประกอบสนามในที่สุด เล่ามาถึงตรงนี้อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าเรามาเพื่อ discredit Rally Art ตรงกันข้ามเลยครับ นี่คือทีมในดวงใจของเราตลอดกาล และเอาเข้าจริงๆ ความขลังของ Rally Art ไม่ได้มาจาก WRC เพียงอย่างเดียวครับ เพราะปาเจโร่เป็นรถที่สร้างชื่อในดาก้าเป็นอย่างมากครับ ที่อยากจะบอกก็คือเรารู้สึกเสียใจกับการตัดสินใจของมิตซูบิชิที่เอา Rally Art มาใช้อย่างสิ้นเปลือง ชื่อนี้ควรจะคู่กับอะไรที่สมศักดิ์ศรีของมัน
โอ้ไม่ โอ้ไม่
2 สมัย กลุ่มต่อไปคือผู้ผลิตที่ชนะมาได้ 2 ปีได้แก่ Audi บริษัทแรกที่จับเอาระบบขับเคลื่อนทุกล้อมาใส่ในรถแข่งและควอโตรกลายเป็นเหมือนรถที่แหกกฎฟิสิกส์ได้ครับ บวกกับกติกากรุ๊ป B ที่ได้ปลดล็อกข้อจำกัดหลายข้อ ยุคนี้จึงเต็มไปด้วยปีศาจมากมายหลายตน ควอโตรเก็บแต้มสะสมให้ Audi เป็นผู้ผลิตอันดับหนึ่งได้สำเร็จในปี 1982 และปี 1984 ส่วนจุดจบของกรุ๊ป B ไม่ใช่เรื่องที่น่าจดจำครับ เพราะมีความสูญเสียเกิดขึ้นมากมาย ทางผู้จัดจึงประกาศยกเลิกการใช้กติการถแบบนี้ ทาง Audi เองก็เห็นว่ารถกรุ๊ป B มันอันตรายเกินจะควบคุม และพวกเขาไม่มีรถที่เหมาะกับกรุ๊ป A ครับ จึงได้ถอนตัวไปฮยอนเดหรือฮุนไดเชื่อหรือไม่ว่าจริงๆแล้วพวกเขาอยู่ใน WRC ตั้งแต่ปี 1998 นู่นเลยครับ เพียงแต่ไม่ได้แข่งในคลาสหลัก แต่อยู่ในรุ่น FIA2 และขยับขึ้นมาแข่งในรุ่นหลักนับจากปี 2000 เป็นต้นครับ ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังอยู่ห่างไกลจากชัยชนะ ตรงกันข้าม ถ้านับจากตำแหน่งจะอยู่ใกล้กับท้ายตารางมากกว่า ทำได้ดีที่สุดคืออันดับ 4 ในปี 2002 ปีถัดมาก็ม้วนเสือกลับเกาหลีไปครับ ก่อนจะกลับมาฟอร์มทีมอย่างจริงจังในปี 2012 และเริ่มแข่งจริงในปี 2014 พวกเขาใช้เวลาอยู่หลายปีครับ จนในที่สุดก็คว้าชัยชนะในฝั่งผู้ผลิตได้สำเร็จในปี 2019 และปี 2020 เฉือนชนะโตโยต้ามาได้แบบเฉียดฉิว นับได้ว่าเป็นทีมที่น่าสนใจมากสำหรับ WRC ยุคหลังครับ และยังทำการแข่งขันอยู่จนถึงปัจจุบัน 3 สมัย เข้าสู่กลุ่มแชมเปี้ยน 3 สมัย นั่นก็คือ Subaru World Rally Team เป็นทีมที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือกันระหว่าง STI และ ProDrive พวกเขาคว้าชัยชนะมาได้ในปี 95 96 และ 97 นับว่าเป็น 3 ปีทองของดาวลูกไก่ครับ ในยุคนั้นพวกเขาเป็นทีมที่สมบูรณ์แบบ เพราะด้วย line-up นักขับระดับซุปเปอร์สตาร์และการจัดทีมที่ยอดเยี่ยม นับตั้งแต่ทำการแข่งขันมา พวกเขาเข้าใกล้อันดับหนึ่งได้ถึง 2 ครั้ง และเป็นที่ 3 อยู่ 9 ครั้ง สิ่งเดียวที่โค่นดาวรุ่งสีน้ำเงินเหลืองให้ดับดิน คือวิกฤตเศรษฐกิจในปี 2007 จึงทำให้พวกเขาถอนตัวไปในปี 2008 ครับ และไม่มีวี่แววจะได้เห็นพวกเขาในสนามแข่งอีกเลย ส่วนโปรไดก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับซูบารุเสมอมาครับ เฟียตย้อนกลับไปช่วงยุคบุกเบิก 131 อบาร์เป็นรถที่คว้าชัยชนะมาให้ผู้ผลิตสัญชาติอิตาลีได้ถึง 3 สมัย คือปี 1977 1978 และ 1980 แต่จะบอกว่าเฟียตเหนือกว่าผู้ผลิตเจ้าอื่นก็คงพูดได้ไม่เต็มปากครับ เนื่องจากว่าทั้ง 3 ปีที่เขาชนะเป็นเหตุมาจากที่เฟียตเป็นผู้ผลิตเจ้าเดียวที่ลงแข่งครบทุกอีเวนต์ครับ คะแนนที่ได้มาจึงเยอะกว่าคู่แข่งที่ลงแบบกระปิดกระปอย ที่แข่งกันจริงๆ จึงมีแค่ฟอร์ดที่ส่งรถมาขยี้เกือบทุก stage 4 สมัย Volkswagen เข้ามาชิมรางในทางฝุ่นด้วย Polo RWRC ในปี 2011 และ 2012 เก็บข้อมูลกันอยู่ 2 ปีครับ คือลงแค่บางสนาม แล้วจึงเล่นแบบเต็มสูบในปี 2013 นับจากนั้นไปอีก 3 ปีไม่มีใครเอาพวกเขาลงครับ โดยนักขับหัวหอกของเขาได้แก่เซบาสเตียน โอเจีย ยาริมัตติ ลัตวาลา รวมด้วยแอนเดรีย มิเคลเซน ภายใต้การควบคุมทีมโดยโยส คาปิโต ที่ปัจจุบันคุมทีมวิลเลียมใน F1 ครับ เป็นทีมที่ล้มสถิติไร้พ่ายของซีตรองได้สำเร็จ และเป็นทีมที่ทำคะแนนทิ้งห่างคู่ต่อสู้ได้มากที่สุดเท่าที่เคยมีการแข่งขันมาครับ โดยในปี 2014 พวกเขาสะสมแต้มฝั่งผู้ผลิตไปได้มากถึง 447 แต้ม ขณะที่ซีตรองได้ที่ 2 จบไปด้วย 210 แต้ม คิดเป็นคะแนนห่างกันถึง 237 แต้ม โคตรโหดเลยครับ บ้าน Volkswagen Motorsport แตกในปี 2019 โดยเหตุที่จะเปลี่ยนไปแข่งเฉพาะรายการที่ใช้ไฟฟ้าเท่านั้น เรื่องนี้เป็นผลกระทบโดยตรงจากเหตุการณ์โกงค่าไอเสียในรถยนต์ Volkswagen ที่เป็นเรื่องอื้อฉาวไปทั่วโลกครับ Ford น่าจะเป็นผู้ผลิตเจ้าเดียวที่อยู่ครบทุกยุคทุกสมัย ถ้าจะชนะกับเขาบ้างก็คงไม่แปลกครับ โดยชัยชนะในฝั่งผู้ผลิตครั้งแรกได้มาในปี 1979 ในสมัย Ford Escort นู่นเลยครับ หลังจากนั้นพวกเขาก็กลับมา top form อีกครั้งในช่วงปี 2006 และ 2007 รถที่ใช้ในตอนนั้นคือ Focus WRC 06 และ 07 ครับ ส่วนพลขับคือ มาคัส กรอนโฮม และมิโค เฮียโวเนน Ford World Rally Team ประกาศยุติบทบาทไปในปี 2012 และย้ายทรัพยากรไปลงแข่งกับทีม M Sport แทนครับ กลายเป็น M Sport World Rally Team และพวกเขาทำผลงานได้ดีที่สุดในปี 2017 ได้รับรางวัลฝั่งผู้ผลิตไปในที่สุดครับ รวมแล้วในฐานะผู้ผลิต Ford เป็นแชมป์อยู่ 4 สมัย เป็นบริษัทที่เหมาะกับวลีที่ว่าเน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบจริงๆครับ คือพี่เขาน่าจะแข่งมันทุกปีเลย ตั้งแต่มีแรลลี่มานะครับ ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ เดี๋ยวก็คงจะชนะอีกแล้วครับ รอดูกันไป ส่วนตัวผมว่ายุคที่พีคที่สุดก็คือยุคที่ใช้โฟกัสแล้วโคลินแม็กเรย์ขับนี่แหละครับ โคตรเดือดเลย 5 สมัย พูโจ 205 ที่ 16 คือการตีความกติกากรุ๊ป B ในแบบของพูโจ มันเปิดตัวในปี 1984 และจบสกอร์ไปอันดับที่ 3 ก่อนจะคว้าชัยชนะในฝั่งผู้ผลิตมาได้ในปี 1985 1986 เป็นปีที่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงในการแข่ง หลังจบอีเวนต์แรลลี่โปรตุเกส อ u ดี้และฟอร์ดได้ถอนตัวไป จึงทำให้ซีซั่นนี้เหมือนพูโจแข่งกับแลนเซีย และมีค่ายอื่นมาแจมในสนามต่างๆ แบบประปรายครับ จบซีซั่นพวกเขาทำคะแนนรวมไปที่ 137 แต้ม ทิ้งห่างแลนเซียไปแค่ 15 แต้มเท่านั้นครับ เมื่อกติกากรุ๊ป B ถูกแบน พวกเขาจึงย้ายไปแข่งดาก้าแทน รวมถึงรายการอื่นๆ เช่นไพพีค การกลับมาวิ่งใน WRC เป็นเรื่องที่ค่อนข้างสนุกเลยทีเดียวครับ ต้องเกริ่นก่อนว่าในปี 1997 ทางผู้ผลิตได้เปลี่ยนกติกาอีกครั้งจากกรุ๊ป A ไปเป็น World Rally Car ความแตกต่างก็คือรถแข่งไม่ต้องเหมือนรถขายแล้วครับ จะย้ายจุดยึดเครื่องยนต์หรืออุปกรณ์อื่นๆได้อย่างอิสระ ส่วนรุ่นรองตอนนี้เรียกได้ว่าเป็น FIA Tourist ซึ่งจะใช้ kit car แข่งกันครับ หมายถึงรถแข่งที่ยกโครงมาประกอบกันเอง ทีมส่วนบุคคลก็ทำได้ครับ คล้ายกับเป็นรถทัวริงมากกว่ารถแรลลี่ ผลปรากฏว่าพูโจ 306 Maxi ที่ขับโดยจิล ปานิซีมันดันเร็วกว่ารถในคลาสหลักในอีเวนต์คาตาลุญญาซึ่งเป็น stage ทางเรียบทั้งหมดครับ เวลาของเขานับเป็นอันดับที่ 3 เลย เร็วกว่ารถแข่งทีมใหญ่หลายคันครับ งานนี้เล่นเอานักขับคลาสหลักหัวเสียไปตามๆกันครับ แต่หลายคนก็เชื่อว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญเท่านั้น จิวพิสูจน์ศักยภาพของ kit car อีกรอบในสนามตูเดอะคอสโดยทำเวลามาเป็นอันดับที่ 3 ช้ากว่าคอลิน แม็กเรย์และคาร์ลอสไซแค่หลักวินาทีเท่านั้นครับ ทีนี้ล่ะ ทีมในคลาสหลักออกมาโวเวกโวยวายกันใหญ่ พวกเขาเห็นว่ารถแบบนี้มันได้เปรียบเกินไป แต่ FIA ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ ปีถัดมาเหตุการณ์แบบเดิมก็เลยเกิดขึ้นซ้ำอีก คือ kit car เร็วกว่าคลาสหลักใน stage ทางเรียบ และปูโจตัดสินใจฟอร์มทีมอย่างจริงจังในปี 1999 ลงแข่งในบางอีเวนต์ ในที่สุดพอถึงปี 2000 พวกเขาก็ลงแข่งเพื่อเก็บคะแนนอย่างจริงจัง และจนจบฤดูกาล 206 WRC ก็ล่าแต้มมาได้ถึง 111 แต้ม เป็นผู้ชนะในปี 2000 เช่นเดียวกับปี 2001 ที่ 106 แต้ม 206 เป็นรถที่ได้เปรียบในกติกายุคนี้มากครับ โดยเฉพาะบนสนามทางเรียบ และยิ่งบวกกับฝีมือการบังคับของ Tarmac Specialist อย่างจิล ปานิซี่ด้วยแล้วก็ แม้แต่ราชาอย่างทอมมี่ก็กินเขาไม่ลงครับ หนึ่งในช็อตระดับตำนานเกิดขึ้นใน stage หนึ่งจากแรลลี่คาตาลุญญา เมื่อจิวทำโดนัทโชว์คนดูแบบชิวๆ เรียกเสียงกรีดร้องจากแฟนๆ ไปได้หลายเดซิเบลครับ ไม่น่าเชื่อว่าการหมุนรอบตัวเองแบบนี้จะทำให้เขาเสียเวลาไปแค่ 10 วิ และเวลาในอีเวนต์เมื่อรวมแล้ว เขาก็ยังชนะอยู่ดีให้ตายเถอะ คือพี่เขาเฟี้ยวเบอร์นั้นเลยครับพี่ แน่นอนว่าในปี 2002 ชัยชนะฝั่งผู้ผลิตก็เป็นของเขาเช่นเดียวกับมาคัส กรอนโฮมที่เป็นสุดยอดนักขับในปีนี้ด้วยครับ พวกเขาอยู่ต่อถึงปี 2005 แต่ก็ไม่ได้ชนะในฝั่งผู้ผลิตอีก ไม่แน่ใจว่าเป็นการตั้งใจหลีกทางให้ซีตรองหรือเปล่า เพราะทั้งคู่มาจาก PSA Group เหมือนกันครับ หลังจบปี 2005 PSA ก็ถอดรถทั้งสองทีมออกจากการแข่ง โดยซีตรองกลับมาในปี 2007 แต่พูโจไม่ได้กลับมาอีกเลยครับ 6 สมัย บริษัทรถยนต์จากญี่ปุ่นเจ้าแรกที่คว้าชัยชนะในฝั่งผู้ผลิตมาได้สำเร็จคือโตโยต้าในปี 1993 ครับ และพวกเขายังรักษาตำแหน่งแชมป์ไว้ได้ในปี 1994 ก่อนที่ในปี 1995 จะเกิดเรื่องอื้อฉาวจากการโกงชิ้นส่วนปากเทอร์โบ เรื่องนี้เราเคยเล่าไปแล้วในตอนไหนสักตอนแหละครับ พวกคุณไปย้อนดูกันเอง ผลก็คือพวกเขาถูกตัดสิทธิ์ในทันทีครับ คะแนนที่ทำมาทั้งหมดก็เลยไม่มีค่า ปีถัดมาพวกเขาจึงไม่ได้ส่งชื่อเข้าชิงคะแนนผู้ผลิต การกลับมาอย่างเป็นทางการเกิดขึ้นในปี 1998 โดยเปลี่ยนมาใช้บอดี้ของโคโรล่ารุ่นที่ขายในยุโรป และทวงแชมป์คืนมาได้สำเร็จในปี 1999 เมื่อไถ่บาปได้สำเร็จ พวกเขาก็ถอนตัวไปครับ เพราะจะเอาเงินไปลงกับ F1 แทน โตโยต้าตัดสินใจกลับมาลงแข่งใน WRC อีกครั้งในปี 2017 โดยที่ได้อดีตแชมป์โลกมาเป็นหัวหน้าทีม เขาคือทอมมี่ มาคิมะ เป็นจังหวะที่โคตรดีครับ เพราะเป็นเวลา 1 ปีหลังจากโฟล์คสวาเกนบ้านแตกทำให้พวกเขาได้นักขับเทพๆมากระทืบคันเร่งของยาริส WRC ปีต่อมาชัยชนะฝั่งผู้ผลิตก็ตกเป็นของผู้ผลิตจากแดนอาทิตย์อุทัยอีกครั้ง แต่ปี 2019 พวกเขาเสียแชมป์ให้กับฮุนไดไปอย่างน่าเสียดายครับ เพราะคะแนนห่างกันแค่ 18 แต้ม และน่าเจ็บใจกว่าเดิมเข้าไปอีกครับ เพราะปี 2020 เขาแพ้ให้กับฮุนไดไปแค่ 5 แต้มเท่านั้นครับ นี่แหละคือความสนุก ในที่สุดตำแหน่งสุดยอดผู้ผลิตก็กลับมาเป็นของพวกเขาในปี 2021 และต่อเนื่องไปจนถึงปี 2022 นั่นเท่ากับว่านับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน พวกเขาชนะมาแล้วด้วยกัน 6 ครั้งครับ คิดเป็นลำดับที่ 3 จาก 13 บริษัทเลยทีเดียว 8 สมัย ซีตรอง ขายกลับคูโจ ซีตรองเริ่มจากการลงแข่งในรุ่น F2 ผลปรากฏว่าในอีเวนต์คาตาลุญญาปี 99 รถของพวกเขาทำเวลาเร็วเป็นที่ 1 เร็วกว่ารถขับ 4 คลาสหลักอีกแล้วครับ ในปี 2001 Xsara เลยกลับมาในร่างของรถแข่ง WRC เต็มตัว แต่ก็ไม่ได้วิ่งครบทุกอีเวนต์ครับ เนื่องจาก PSA มองว่าจะเป็นการทับลายกับคูโจ ปี 2002 พวกเขาลงแข่ง 8 อีเวนต์จากทั้งหมด 14 อีเวนต์ และทำผลงานได้น่าทึ่งตั้งแต่เปิดฤดูกาล นั่นคือเซบาสเตียนโลบชนะในแรลลี่มอนติคาโล น่าเสียดายที่ทำผิดกติกาเรื่องการเปลี่ยนยางครับ จึงถูกปรับฟาวไป หลังจบซีซั่น PSA เห็นแววรุ่ง จึงตัดสินใจให้พวกเขาไปลงแข่งเก็บแต้มแบบเต็มตัวได้ครับ แน่นอนว่าชนะในทันที และยังต่อเนื่องไปอีก 2 ปี นั่นคือตั้งแต่ปี 2003 จนถึงปี 2005 Xsara คือรถที่เร็วที่สุด ปี 2006 และ 2007 พวกเขาพ่ายให้โฟกัส WRC แต่ฝั่งนักขับยังเป็นโลบที่ชนะครับ ก่อนที่พวกเขาจะกลับมาทวงบัลลังก์คืนได้ในปี 2008 และปี 2009 ปี 2010 ซีตรองกลายเป็นทีมที่เก็บแต้มได้มากที่สุดตั้งแต่จัดแข่งกันมาครับ ซึ่งพวกเขาทำไปได้ถึง 456 แต้ม ช่วงยุคนี้ผู้ผลิตเหลือน้อยมาก แทบจะเหมือนดูซีตรองแข่งกับฟอร์ดอยู่ 2 ทีมครับ แต่จริงๆแล้วเขาแบ่งออกเป็น 5 ทีมด้วยกัน แน่นอนว่าซีตรองเยอะกว่าอยู่ดีนั่นแหละครับ จักรวรรดิซีตรองล่มสลายลงในปี 2013 เนื่องจากการมาของโฟล์คสวาเกนแต่พวกเขายังคงแข่งขันต่อจนถึงปี 2019 ในช่วงท้ายของซีซั่น นักขับระดับแนวหน้าพากันย้ายไปอยู่ทีมที่มีโอกาสชนะมากกว่า พวกเขาจึงประกาศยุติการแข่งขันไปในที่สุดครับ สรุปแล้วซีตรองคว้าชัยชนะฝั่งผู้ผลิตมาได้ถึง 8 ปี และเป็นชัยชนะแบบ 3 ปีซ้อน บวกกับ 5 ปีซ้อนครับ ส่วนเซบาสเตียนโลบเป็นแชมป์โลกฝั่งนักขับอยู่ถึง 9 ปีต่อเนื่อง เป็นสถิติที่ยังไม่มีใครล้มได้ เอาล่ะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงผู้ชนะอันดับหนึ่ง และพวกเขาชนะมาแล้วถึง 10 ครั้ง พวกเขาคือ ถ้าจะให้เล่าทุกปีก็คงไม่ไหวครับ เจ็บคอ เอาเป็นว่าปีไหนเขาชนะด้วยรถอะไรแล้วกันครับ เริ่มจากชัยชนะครั้งแรกในปี 1974 พวกเขาใช้แลนเซียฟุนเวีย HF และเลนเซียสตราโตส SF ปี 1975 ถึงปี 1976 กับสตราโตส 1983 เป็น 037 ตัวนี้โคตรตำนานกรุ๊ป B เลยครับ และนับจากปี 1987 เป็นยุคของเดลต้าอย่างแท้จริง เพราะพวกเขาชนะติดต่อกันถึง 6 ปี คือตั้งแต่ปี 87 จนถึงปี 92 เป็นสถิติที่ทุกวันนี้ยังไม่มีใครล้มได้ครับ ซึ่งตัวแข่งในแต่ละปีจะมีรายละเอียดต่างกันไป รวมแล้วมีวิวัฒนาการอยู่ 4 ขั้นด้วยกันครับ ถึงจะคว้าชัยชนะมามากมาย แต่นั่นก็ไม่ได้การันตียอดขายแต่อย่างใดครับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะการวางตัวในตลาดที่ออกจะงงๆ เพราะรถที่แลนเซียทำขายเน้นไปทางหรูหราอยู่ระดับเดียวกับ Mercedes เลยครับ ซึ่งไอการเป็นแชมป์แรลลี่หลายๆสมัยมันก็ไม่ได้ช่วยส่งเสริมการขายในตลาดแบบนี้ไงครับ ทั้งเฟียสที่ซื้อแบรนด์นี้มาดูแลตั้งแต่ปี 1969 ก็ปวดหัวกับเรื่องนี้ครับ เพราะการทำตลาดมันทับลายกับ Alfa Romeo แบรนด์ในเครืออีกที แลนเซียเลยกลายเป็นแบรนด์ที่งงๆมึนๆมาโดยตลอดครับ แบบว่าทำมาแล้วไม่รู้จะขายใคร แต่ก็ยังดีที่เฟียสไม่ทิ้งแบรนด์นี้นะครับ ทำรถออกมาขายบ้าง แต่ไม่ได้เร้าใจเหมือนสมัยก่อนอีกแล้วครับ แล้วคุณเคยสงสัยไหมครับว่าพวกเขาแข่งกันไปทำไมล่ะเนี่ย ลงทุนกันปีละไม่ใช่น้อยๆ แรกเริ่มเดิมทีคงจะตอบได้ว่าเพราะความสนุกล้วนๆครับ ในการแข่งยุคแรกล้วนเป็นการปิดถนนแข่งกันเอง คนที่ลงแข่งก็เป็นคนธรรมดานัดกันมาวิ่งเล่น สนุกทั้งคนขับ สนุกทั้งคนดู นานวันเข้าการแข่งได้รับความนิยมมากขึ้น มีการกำหนดกติกาและการให้รางวัลอย่างจริงจังครับ กลุ่มคนดูก็เหนียวแน่นมากขึ้น ทางผู้ผลิตเห็นว่าเป็นช่องทางที่ดีในการประชาสัมพันธ์รถตัวเอง จึงเริ่มเข้ามาสนับสนุนทีมส่วนบุคคล จนกระทั่งในที่สุดพัฒนาไปเป็นการฟอร์มทีมโรงงานขึ้นมา หรือเป็นการร่วมมือกับทีมแข่งมืออาชีพ การประชาสัมพันธ์สินค้าให้ผลลัพธ์หลายรูปแบบครับ ยกตัวอย่างเช่น Audi ต้องการจะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของแบรนด์ จากรถใช้งานน่าเบื่อที่มีแต่คุณครูขับ คือถ้าบ้านเราก็จะเป็น Honda ครูสภาใช่ไหมครับ แต่คุณครูเยอรมันในตอนนั้นชอบขับ Audi กัน แต่ Audi อยากขายมากกว่ารถแบบนี้ จึงตัดสินใจส่ง Quattro เข้าแข่งขันนับตั้งแต่นั้นครับ ทุกวันนี้การประชาสัมพันธ์สินค้ายังเป็นเหตุผลหลักๆที่ผู้ผลิตส่งรถของตัวเองเข้าแข่งขัน ยกตัวอย่างเช่น พูโจ เปลี่ยนจาก 306 ไปใช้ 307 ทั้งที่มันเป็นบอดี้ที่เสียเปรียบมากกว่าเดิม แต่เพราะอยากจะโปรโมทรุ่นนี้ครับ หรือโตโยต้าเลือกใช้บอดี้ของ AE ตอง 1 ที่ทำตลาดในยุโรป แทนที่จะใช้แบบซีดาน นั่นก็เพราะการแข่ง WRC มากกว่าครึ่งหนึ่งแข่งขันในยุโรป คนดูส่วนใหญ่ก็เป็นคนยุโรปครับ ดังนั้นก็ต้องเอารุ่นที่จะขายมาใช้ สังเกตได้เลยว่าส่วนใหญ่รถที่ใช้แข่งมันก็คือรถที่ขายในยุโรปนั่นแหละครับ สำหรับบทสรุปในวันนี้อยากจะบอกว่าการเอาสถิติชัยชนะมาเทียบกันแบบนี้แทบบอกไม่ได้ว่ายี่ห้อไหนเจ๋งกว่ากัน เพราะกติกามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด เช่นเดียวกับสถานการณ์ในการแข่งแต่ละปีครับ รวมถึงเหตุผลที่ว่าบริษัทไหนมีทุนส่งรถเข้าแข่งขันเยอะ ก็มีโอกาสเยอะกว่า ส่วนที่เราเอาเรื่องนี้มาเล่าก็เพียงให้ได้รับความบันเทิง และมีเรื่องราวไว้คุยกันยามว่าง ไม่ได้มีเจตนาดูถูกเหยียดหยามทีมไหนแต่อย่างใดครับ รักเท่ากัน รักทุกทีม แต่รักเลนเซียเป็นพิเศษครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไป กินข้าวเสร็จแล้วอย่าลืมล้างจานด้วยล่ะ สวัสดี